สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ bridders Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำกรอบแว่นที่เป็นที่นิยมทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ แบรนด์นี้ค่ะชื่อว่า LINDBERG นะคะ ซึ่งตัว LINDBERG เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์จากเดนมาร์กนะคะค่ะ ตัว LINDBERG นะคะ วัสดุที่ใช้จะเป็นไทเทเนียมระดับพรีเมียมค่ะทำให้มีน้ำหนักแว่นนะคะ เบามาก ๆ เลย จนได้รับรางวัลการันตีมากมายค่ะ LINDBERG นะคะมีนวัตกรรมในการผลิตแต่ละชิ้นส่วนที่ไม่เหมือนใครค่ะ แล้วด้วยข้อต่อที่เป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นะคะทำให้กรอบแว่น LINDBERG เนี่ยเป็นแว่นที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ แม้ว่าจะไม่มีน็อตสกรูหรือรอยต่อที่บานพับให้เห็นนะคะ ค่ะและจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยของ LINDBERG นะคะ ก็คือการดีไซน์หรือว่า customize ใหม่ได้เกือบจะทุกส่วนของตัวแว่นเลยค่ะ สามารถเลือกขนาดกรอบนะคะ ความยาวขา ดีไซน์ของขา และสีของแต่ละส่วนค่ะ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของ LINDBERG นะคะ ก็คือการที่สามารถสลักชื่อลงไปได้สูงสุด 27 ตัวอักษรเลยค่ะ โดยสีของ LINDBERG นั้นนะคะ มีเทคโนโลยีในการผลิตที่ทนทานที่สุดในโลกค่ะ โดยใช้วิธีเร่งปฏิกิริยาทางไฟฟ้านะคะ ให้เกิดการเปลี่ยนสีด้วยตัวไทเทเนียมเอง เพราะฉะนั้นสีไม่หลุดหรือลอกง่ายๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ LINDBERG เนี่ยยังถือได้ว่าเป็นแว่นที่นำเทรนด์อยู่เสมอค่ะ เนื่องจากเขามีดีไซน์ใหม่ๆ แล้วก็คอลเลกชันออกมาใหม่ทุกๆ ปีค่ะ โดยปัจจุบันนะคะแว่น LINDBERG ค่ะมีทั้งหมด 11 รุ่น และแต่ละรุ่นนะคะก็มีหลากหลายโมเดลค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีแว่นกันแดดทั้งหมด 42 โมเดลค่ะ
ค่ะสำหรับรุ่นที่1นะคะก็คือรุ่น LINDBERG Spirit ค่ะ ค่ะลักษณะของ LINDBERG Spirit นะคะ LINDBERG รุ่นนี้ค่ะจะมีลักษณะรูเจาะขนาดเล็กค่ะ เจาะจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ ตรงขาเป็นลักษณะขดลวด1รอบนะคะ ลักษณะของ LINDBERG รุ่นนี้ค่ะ สามารถที่จะกำหนดความยาวของขาตั้งแต่ ตรงขดลวดนะคะ จนถึงปลายสุดของขาค่ะ แล้วก็กำหนดความกว้างของช่วงแป้นจมูกได้ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกดีไซน์ขาได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือเป็นลักษณะของเส้นลวดค่ะ อันนี้เป็นลักษณะแบบคาน เป็นคานธนูนะคะ ต่อมาก็เป็นขาแบนค่ะ สีก็สามารถเลือกได้อีกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือสีตัวอย่างจริงของ LINDBERG นะคะ ซึ่ง LINDBERG ค่ะจะแบ่งสีออกเป็นอยู่ 2 แบบก็คือสีแบบเงาค่ะ แล้วก็สีแบบด้าน ใช่ อันนี้ก็คือตัวอย่างสีทั้งหมดของเขานะคะ แต่เราต้องไปดูอีกทีนึงค่ะว่า ในแต่ละโมเดลยังผลิตสีนั้นอยู่ไหม ต่อมานะคะคือรุ่น Strip 3P ค่ะ รุ่นนี้จะมีลักษณะรูเจาะแบบอ้อมมาเจาะด้านหน้านะคะ รุ่นนี้นะคะ เราสามารถเลือกสีได้ 3 part ค่ะ ก็คือสีขา สีตัว รูเจาะตรงนี้นะคะ แล้วก็สีคานค่ะ ด้วยความที่เป็นลักษณะกรอบแบบ rimless นะคะ เราสามารถเลือกดีไซน์ shape ได้ค่ะ ต่อมาคือรุ่น Air Titanium ค่ะ รุ่นนี้จะเห็นว่าลักษณะรูเจาะนะคะ จะเหมือนกับรุ่น Spirit เลยค่ะ ก็คือเจาะจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ แต่แตกต่างกันที่ลักษณะของรูเจาะค่ะ แล้วก็จำนวนชั้นของขดลวดนะคะ รุ่นนี้จะมีขดลวดพันกันอยู่ 3 ชั้นนะคะ ลักษณะของรุ่นนี้ค่ะ เราสามารถเลือกสีขา สีคานแยกกันได้ค่ะ เลือกลักษณะความยาวของขาแล้วก็ความกว้างของขาได้ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าคนนะคะมีช่วงหน้ากว้างค่ะ เราสามารถจะกำหนดตรงนี้ให้ยื่นออกมาได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การดีไซน์ของลักษณะคานจมูกก็สามารถดีไซน์ได้ค่ะ แบบโค้งแบบแฟลตนะคะ แล้วก็ความกว้างก็สามารถกำหนดได้ค่ะ ต่อมานะคะมาที่รุ่นยอดฮิตนะคะ ก็คือรุ่น Air Titanium Rim ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะแบ่งเป็น 2 แบบก็คือรุ่นที่มี inner กับรุ่นที่ไม่มี inner รุ่นนี้นะคะสามารถเลือกสีได้ หลากหลายเลยค่ะ ก็คือ part บนได้อีกสีหนึ่ง part ล่างอีกสีหนึ่งแล้วก็สีขาอีกสีหนึ่งค่ะ ขนาดความกว้างของวงเลนนะคะ ในแต่ละรุ่นก็จะมีความกว้างของวงเลนให้เลือกค่ะ ประมาณ 2-3 ขนาด ซึ่งขนาดความกว้างของวงเลนก็จะ relate กับขนาดความกว้างของจมูกนะคะ ต่อมาจุดเด่นที่สำคัญของรุ่นนี้นะคะ ก็คือ clip-on ค่ะ รุ่นนี้สามารถสั่ง clip-on เพิ่มได้หรือว่าสั่งแยกทีหลังได้นะคะ ตัว clip-on จะเป็นลักษณะการคล้องกันที่ตรงรูตรงนี้นะคะ แล้วก็คล้องที่คานจมูกแล้วก็มาคล้องที่รูค่ะ ซึ่งลักษณะ clip-on นะคะ จะฟิตพอดีกับลักษณะของทรงแว่นเลยนะคะ clip-on ที่สามารถสั่งได้นะคะ จะมีอยู่ 2 สีก็คือมีสีเทาดำแล้วก็จะมีสีน้ำตาลค่ะ แต่ clip-on นะคะจะผลิตเป็นบางโมเดลเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น LINDBERG รุ่น Now ค่ะ รุ่นนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบแว่น front ที่เป็นพลาสติกอยู่นะคะ ตัวแว่นรุ่นนี้ค่ะ ตัว front ของเขานะคะ จะผลิตมาจากวัสดุนะคะ ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง LINDBERG เลยค่ะ เราสามารถที่จะเลือกสี front นะคะ ได้ ซึ่งสี front ของเขาก็จะมีทั้งสี front แบบด้านนะคะ แล้วก็แบบเงา ซึ่งมีลักษณะแบบทั้งโปร่งแสงแล้วก็แบบทึบแสงค่ะ นอกจากนี้ยังเลือกสีขาแล้วก็ลักษณะของขาได้ค่ะ อย่างเช่นรุ่นนี้นะคะ จะเป็นขาลวดค่ะ แต่แบบนี้จะเป็นขาแบนนะคะ จะจับถนัดมือค่ะ ต่อมาค่ะคือรุ่น Strip ไทเทเนียม รุ่นนี้จะเป็นกรอบแว่นที่มีลักษณะเป็นเซาะร่องทั้งหมดนะคะ แบ่งลักษณะตามเลขรหัสที่นำหน้าค่ะ เริ่มกันที่รุ่นแรกนะคะ คือรุ่นที่นำหน้าด้วยเลข 7 ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเซาะร่อง N นะคะ ต่อมาจะเป็นรุ่นรหัส 9596 ค่ะ รุ่นนี้กรอบบนกรอบล่างนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นแผ่นไทเทเนียมทั้งหมด ต่อมานะคะคือรุ่น 97 ค่ะ รุ่นนี้สามารถเลือก inner ข้างในได้นะคะ ต่อมารุ่นสุดท้ายก็คือรุ่น 98 ลักษณะรุ่นนี้จะมีคิ้วค่ะ เราสามารถเลือกสีคิ้วได้
กรอบแว่นรุ่นอะเซทาเนียม กรอบแว่นรุ่นนี้ ทาง front ด้านหน้าผลิตมาจากวัสดุอะซิเตตค่ะ ซึ่งวัสดุอะซิเตตนี้นิยมในการผลิตเป็นแว่นตาค่ะ เนื่องจาก มีความเหนียวและทนทานต่อการปรับดัดค่ะ ส่วนขาแว่นทำมาจากวัสดุไทเทเนียมค่ะ จึงเรียกรวมกันว่าอะเซทาเนียม เมื่อเทียบกับแว่นรุ่นนาวที่มี front ข้างหน้าเป็นพลาสติกเหมือนกัน กรอบแว่นรุ่นนี้จะมีน้ำหนักที่หนักกว่าค่ะ การ customize ในเรื่องของสีนั้น ทาง front ด้านหน้ากับขาของตัวแว่นค่ะ เราไม่สามารถที่จะเลือกแยก part กันได้ เนื่องจากทาง LINDBERG ค่ะ จะจัดคู่สีเป็นเซตๆให้เราเลือกอยู่แล้ว ส่วนที่เราสามารถเลือกได้ก็คือขนาดความกว้างของวงเลนค่ะ แล้วก็ขนาดความยาวของขาแว่นค่ะ
ต่อมานะคะก็คือ LINDBERG รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือรุ่น Morph ค่ะ รุ่นนี้ลักษณะพิเศษของเขาก็คือตัว inner เนี่ยเราสามารถถอดเปลี่ยนเองได้ที่บ้านนะคะ จะออกมาแบบนี้ค่ะ การเลือกสีของเขานะคะ ก็เราสามารถเลือกสีตัววง inner แล้วก็เลือกสีขาได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัว inner ที่เราสามารถสั่งใหม่ได้ค่ะ ก็เลือกเป็นสีกันแดดได้นะคะ เราสามารถถอดแล้วก็ใส่เองได้ที่บ้านได้ง่าย ๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ บางรุ่นนะคะ inner ของเขาก็จะมีลักษณะเป็น shield แบบนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มความเก๋ไก๋ได้อีกแบบนึงค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรุ่นกันแดดของ LINDBERG ค่ะ LINDBERG นะคะจะมีทั้งหมด 40 กว่าโมเดลค่ะ โดยแต่ละโมเดลนะคะ เราสามารถ custom ได้ค่ะ ก็คือเลือกสี front สีขาเลือกสีเลนส์ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังเลือกความกว้างของวงเลนส์แล้วก็ความยาวของขาได้ด้วยค่ะ เลนส์กันแดดของ Lindberg Sun นะคะ จะเป็นเลนส์ที่มาจากแบรนด์ Zeiss ค่ะ มาตรฐานเยอรมันก็คือลดแสงสะท้อน แล้วก็ป้องกัน UV ได้ 100% ค่ะ สีเลนส์สดสวยด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น LINDBERG สำหรับเด็กค่ะ LINDBERG สำหรับเด็กนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 รุ่นค่ะ 1 นะคะก็คือเป็น Air Titanium Rim Kit ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Strip Kit สุดท้ายก็คือเป็น Acetanium Kit ค่ะ ซึ่งแต่ละรุ่นนะคะก็สามารถ custom ได้เหมือนกันก็คือเลือกสี เลือกขนาดความกว้างของวงเลนส์แล้วก็เลือกความยาวขาค่ะ ค่ะเราจะเห็นว่า LINDBERG นะคะมีมากมายหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจหรือมีข้อสงสัยว่าตัวเองเหมาะกับรุ่นไหนนะคะ แนะนำให้เข้ามาที่ร้านแว่นตา bridders ของเราได้เลยค่ะ เนื่องจากที่ร้านของเรานะคะ มีแว่นตา LINDBERG มากกว่า 1,000 รุ่นนะคะ ให้ได้ลองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในการให้คำแนะนำในการกำหนดทรงเลนส์ความกว้างของจมูก ความยาวของขาได้ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้านะคะ ตัดสินใจในการเลือกแว่น LINDBERG ได้ง่าย และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ LINDBERG นะคะจะสลักชื่อนะคะทั้งหมด 27 ตัวอักษรอยู่ด้านในของขาข้างซ้ายนะคะ ซึ่งเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เราสามารถจะสลักชื่อของเราก็ได้หรือเป็นข้อความก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 2-3 สัปดาห์ค่ะ LINDBERG จะรับประกันสีหลุดสีลอกนะคะ ถ้าชิ้นส่วนไหนเสียก็จะรับประกันตรงชิ้นส่วนนั้นนะคะ ภายในระยะเวลา 3 ปี ส่วนแป้นจมูกหรือยางรองขานะคะ ถ้าลูกค้าซื้อจากทางร้านเรานะคะ สามารถเปลี่ยนได้ฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ ส่วนรอยที่เกิดจากการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยขนแมวหรือว่า ชิ้นส่วนแตกหักต่างๆนะคะ จะไม่ได้อยู่ในการรับประกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หลายๆท่านคงจะได้รับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับกรอบแว่น LINDBERG นะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านใดที่มีความ สงสัยนะคะ เกี่ยวกับกรอบแว่นแต่ละรุ่น ก็สามารถ add ไลน์แอดเข้ามาสอบถามเป็นการส่วนตัวได้นะคะ หรือว่าจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ ทางเราจะรีบตอบกลับให้เร็วที่สุดค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ